รู้ไหมครับว่ารักมากเลยเนี่ย นิ้วนี่ก็สวยสวยเนี่ยรอยหยักบนนิ้วที่มันเยอะขึ้นเนี่ยมันเป็นเสน่ห์มากเลย
เนี่ยมันว่าฉันแก่แล้ว
พอแบบเตรียมแหวนมาแล้วแต่พอเจอแหวนที่ใส่อยู่แล้วเนี่ย เลยไม่กล้าใส่ให้เลย
จะทำอะไรเนี่ย
<laughs>
สรุปจะทำอะไรเนี่ย
โอ้ล้อเล่นครับซ้อมอยู่ครับ
ซ้อม
ผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันกับเกษียณสำราญกับลูกโตกับแม่โอ๋นะครับ เราเข้าปีใหม่แล้ว แล้วก็คุณแม่ก็ดูเปลี่ยนไปด้วย
ดูใจดีขึ้น
ดูใจดีดูสวยขึ้นนะครับดู
อยู่เป็นค่ะ
แล้วก็ดูแซวน้อยลงแล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ เมื่อปลายปีที่แล้ววันคริสต์มาสนะครับ ผมได้ไปขอไบรท์แต่งงานมานะครับ ซึ่งเป็นวันที่ตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อน คุณแม่ก็ไปด้วยวันนั้นนะครับ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจและคำดีๆมานะครับ แต่ผมจะบอกว่าหลายๆคนคงสงสัยนะครับ ว่าแหวนที่ไปขอเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไงนะครับ ผมจะบอกว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังของแหวนวงนั้นนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็คือคุณแม่โอ๋ของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าผมอ่ะไม่มีความรู้เรื่องแหวนเลย ก่อนที่จะไปเซอร์ไพรส์ครับประมาณเดือนหนึ่งผมบอกคุณแม่ครับ ฝากคุณแม่ช่วยเตรียมแหวนให้หน่อยได้ไหมครับ
แม่บอกเตรียมไว้แล้ว
นี่คุณแม่บอกผมแบบฮะเตรียมแล้วจริงเหรอวันนี้คุณแม่พามาดูแหวนครับเพราะว่าคุณแม่จะเล่าถึงเบื้องหลังของแหวนหมั้น และจะบอกให้เผื่อแม่ๆหลายๆคนงั้นเผื่อเขาต้องมีลูกชายเขาต้อง
เตรียมต้องเตรียมยังไงค่ะ
นี่
ค่ะถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ
ไป ที่มาของแหวนเนี่ยคุณแม่บอกคุณแม่เตรียมไว้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วเกิดยังไงขึ้นบ้างครับคุณแม่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
อ๋อแม่ธรรมดาชอบใส่แหวนอยู่แล้วเนาะเพชรอ่ะเราก็แหมมีลูกชายเราก็ต้องเตรียมการไว้ก่อนในอนาคตเขาต้องขอสาวก็เตรียมมาเรื่อยๆก็ซื้อไปเรื่อยๆ
แล้ว เตรียมมานานนะครับ กี่ปีครับ
<laughs> เกือบ20 ปีง่ายๆก็ใส่ไปก่อน
นี่คือเตรียมให้ตัวเองใส่หรือว่าเตรียมให้ลูกสะใภ้อ๋อ คุณแม่มีวันหนึ่งครับคุณแม่เขาเดินมากระซิบโตโตโตเกิดเรื่องด่วนละเพราะว่าเหมือนกับไบร์ทอะ นิ้วเล็กมากเลยแล้ว
นิ้วเล็กแม่เตรียมไว้แล้วจริงๆอ่ะแม่เตรียมไว้แต่ว่าพอไปจับนิ้วเขานิ้วเขาเล็กมากเลยก็เลยต้องรีบไปหาแหวนให้เขาใหม่
วันนั้นไบร์ทมากินข้าวที่บ้านแล้วกลับบ้านปุ๊บไบร์ทเขาก็คุยกันคุยโทรศัพท์แม่ไบร์ทเขาบอกว่าเนี่ยเรารู้สึกว่าคุณแม่เข้ามาคำนิ้วเรายังไงก็ไม่รู้โตว่าบอกกลัวความลับแตกเพราะคุณแม่เนี่ยแหละบอกว่าเฮ้ยคุณแม่เขาอาจจะ จับว่ามันนิ้วแห้งหรือเปล่า
ไม่แม่รู้แม่รู้งานแม่ก็ต้องไปจับเขาดูว่านิ้ว
นั่นแหละเขามาถามโตเลยว่าเนี่ยคุณแม่วันนี้คุณแม่มาคำนิ้วเรา ก็เลยเป็นที่มาของว่า
เป็นที่มาของไปดูร้านเพชร
ผมต้องไปดูแหวนเพชรด้วยครับซึ่งจะบอกว่าผู้ชายเนี่ยเราไม่มีความรู้เลยนะครับนี่คือข้อดีของการมีคุณแม่ที่รอบคอบเรื่องนี้นะฮะ
เขาไม่ค่อยรู้เรื่องไงเขาประเภทหาเงินจ่ายให้เราเราประเภทคนใช้
เราไม่
จบ
วันนี้ก็เลยพากันมาที่ร้านครับเพราะว่าวันนี้คุณแม่จะตั้งใจมาบอกว่าการเลือกแหวนหมั้นแบบวงหนึ่งเนี่ยมันต้อง รู้เรื่องอะไรบ้าง
นี่เลยค่ะ
เจอครับ
น้องเจลค่ะ
สวัสดีค่
น้องเจ
นะครับ
ะ
ล
คุณแม่วันนี้มานะ
วันนี้พาหนุ่มมา
ไม่บอกล่วงหน้า ดูซิวันนี้
ไม่สวยเหรอสวยแล้ว
รู้สึกว่าวันนี้ยังโทรมๆนิดนึง
ไม่วันนี้สวยธรรมดาเซ็กซี่กว่านี้
แล้ววันนี้นัดกันใส่เสื้อแจ๊สกันไปป่ะคะ
เอ อใช่ ไม่แผ่ว
นี่มันคือแหวนหรือมันคือเข็มกลัดหรือมันคืออะไรเนี่ยครับ
อ่ะ
โอ้โหวงนี้คุณแม่เพิ่งถอยไปก่อนจะมาดูแหวนหมั้นได้อาทิตย์หนึ่ง
โตบอกถอยดีกว่า
ผมถอย
ความลับแตก
ผม
โตบอกถอยดีกว่า
ไม่รู้เรื่อง
ก็บอกว่าไม่ต้องบอก
ความลับแตกคุณโตเขารู้ไหมว่าเราซื้อกันมานานแล้วอ่ะ
ก็
ความลับแตกอีกสิ
ซื้อมานานแล้วเหรอครับซื้อมานานแค่
ไม่พูด
ก็ประมาณ 15 ปีได้แล้วอะค่ะ
ไหนครับ 15 ปีแล้ว
แต่คุณโตไม่เคยมาร้านพี่อ่ะ
เกือบ 20
เหรอ
โอ
นี่นะเพราะชอ้บร้านเขาเพราะอะไรรู้ไหมสมัยก่อนเขา ยังเรียนอยู่เลยแล้วเขามีตู้แล้วก็เอ๊ะเด็กคนนี้เก่งฮะก็เลยคุยกันไปคุยกันมาซื้อกันไปมา
ใช่ ใช
ก็เกือบ20
่
ปี
เกือบ20 ปี
ปกติเวลาดูแหวนเนี่ยเขามีคำว่าอะไรนะคำว่
กี่กะลัด
กี่กะรั
า
น้ำเท่า
ต
กี่หลัดแล้วน้ำเท่าไหร่มันแปลว่าอะไรครับ
ไหร่
น้ำร้อยเนี่ยก็คือ D color start ที่ D ใช่ไหมคะ99ก็คือ E D E F G ไล่ลงมาก็100 99 98 97 คือมันจะอยู่ที่ความขาว
ใช่ ค่ะนี่
อย่างวงนี้ก็เกือบ20กะรัตอะค่ะคือถ้ายิ่งขาวก็จะยิ่งราคาสูงอะค่ะ
นี่ไง
แล้วปกติแหวนเนี่ยครับคือเราจะมีแหวนมั่น
ค่ะ
แหวนแต่งงานแหวนใส่ในชีวิตประจำวันแล้วมันแตกต่างกันตรงไหนครับ
สมมุติเป็นแหวนมั่นใช่ไหมเราไปมั่นสาวเงี้ย
แหวนมั่นปกติต้อง
จริงๆมั่นเราก็อาจจะ
เนี่ยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ควรจะเป็นแบบเหมือนกับ
เบาๆ
solitaire ring ก็คือแบบว่ามีเม็ดยอดโดดๆ
เอ
อ๋อก็แล้วก็
คือ
อ
อยู่ที่ว่าเราจะเลือกว่าจะเป็นเม็ดใหญ่เม็ดเล็กกันบนอ๋อ
ใช่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า1กะรัต2กะรัต3กะรัตอย่างเม็ดนี้จะ2กะรัตกว่าเหมาะกับแบบว่าแหวนมั่นคือหนึ่งเดียวในใจอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมีเม็ดข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็จะเป็นนี่คือแหวนมั่น
คนข้างไม่ต้อง
ใช่
แล้วคน
ยุ่ง
แล้ววันนี้ใส่ประจำวันได้ครับก็ได้
อันนี้ได้ปกติเนี่ยบางทีบางคนเขาก็จะแบบเป็น2วงซ้อนกันอาจจะเป็นแหวนเรียบวงนึงแล้วใส่ซ้อนคือแหวนมั่นแหวน
ได้ใส่ติดนิ้วเนาะ
อ๋อ
แต่งบางทีถ้าเราอยากจะถอดเราก็ใส่แค่วงเดียว
เพราะใส่ทุกวันคงไม่ได้แบบใส่มาเป็นเพชรทุกวันถูกไหมก็เลยใส่แบบ
ใช่ ใช่แล้วบางทีเราอยากจะแบบแค่แบบรู้ว่าเรามีผู้ชายผู้หญิงใส่เหมือนกันก็ได้แล้วก็อันนี้ถ้าบางทีออกงานไหนเราก็สวมเป็นอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าบางคนเขาอาจจะอยากจะแบบมีเบ็ดบากข้างนิดนึงเขาก็อาจจะเป็นแบบข้างก้านเพชรก็ได้อะค่ะ
ใช่
อ๋อนี่ก็คือแหวนมั่นเหมือนกัน
แหวนมั่นเหมือนกันแล้วแต่ทรงที่จะชอบอย่างนี้ก็ใช่
ใช่ใช่ ถูก แต่พี่เป็นคนชอบแบบไม่ค่อยมีอะไรข้างๆมันก็จะดูโดดๆอันนี้3กะรัต
อ๋อ แล้วแหวนใส่ในชีวิตประจำวันก็จะเป็นแหวนขอโทษครับแหวนเกลี้ยงๆอย่างนี้
ใช่ค่ะเราก็เกลี้ยงๆก็ได้เพชรเล็กๆติด
แล้ว อ๋อแล้วแต่อย่างผู้ชายใส่เกลี้ยงๆอย่างผู้หญิงบางทีก็อาจจะมีเม็ดแบบเป็นเม็ด
ใช่ ใช่อาจจะเป็นเม็ดเล็กๆ
ใช่อย่างเงี้ย
เล็กๆอ๋อ
ไหน เดี๋ยวหยิบตัวอย่างให้คุณโตดูบางทีอย่างผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้อยากจะใส่อะไรเยอะเขาก็จะแบบ
เรียบ
แหวนปอกมีดแล้วเม็ดช
แหวนปอกมีดเงี้ย
ู
อ๋อโอ้ยนี่ก็
นี่คือถือว่าก็ใช้ได้อะค่ะ
อย่างนี้ก็ได้เป็นแหวนมั่นแหวนทำพิธี
ใช่
แหวนมั่นก็ส่วนแหวนมั่นไปแหวนแต่งงานที่คุณใส่ชีวิตประจำวันก็เป็นแหวนเกลี้ยง
ใช่แล้วก็อาจจะเรียบๆเพราะเราต้องใส่ทุกวันไม่เกี่ยวเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
อย่างยกตัวอย่างอย่างนิ้วคุณแม่นี่คือไซส์40
คุณแม่รู้สึกจะ
อะไรครับ
48
48
48เห็นไหม เจล
จำได้ 47 48อยู่อย่างเงี้ย
18 นี่ไม่ใช่น้ำหนักอะครับ
นิ้วเล็ก
โอ้ย
แล้วพอคุณแม่จับ
แต่ใบเขาแบบนิ้วเล็กมาก
คุณใบนี่รู้สึกจะ45 46นะ
วันนั้นคุณแม่บอกว่าแหวนมั่นเนี่ยมันมีทั้งแบบเกลี้ยงๆใช่ไหมแล้วมีแบบมีฐานที่เป็นเพชรด้วยแล้วมีแบบคล้ายๆอย่างนี้ด้วยใช่ไหมนี่คือแหวนมั่นบางทีคนก็ชอบเป็นดีไซน์ใหม่อื่นๆใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ ก็ได้ บางคนก็ชอบแนวแมนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ที่อันนั้นแบบที่เลือกอ่ะเพราะว่า มันช่วงนี้เขานิยมอย่างนี้ไงเป็นเม็ดแล้วก็จะมีล้อม
ใช่แล้วดูกระจุกให้ดูเหมือนเม็ดใหญ่ขึ้นอีกที
มีล้อมมันก็จะดูแบบ
อ๋อ
ใช่
สวย
แล้วนี้ถามแล้วงี้ตอนคุณแม่คุณพ่อแบบมาขอคุณแม่แต่งงานนี่คุณพ่อเอาแหวนยังไงมาครับ
คุณย่าเป็นคนจัดการให้ก็ไปเลือกแหวนเลือกอะไรก็แบบ
อ๋อคุณย่าก็จัดการให้ด้วยเหรอครับ
ใช่คุณย่าก็จัดการให้
อ๋อแสดงว่าส่วนใหญ่คือแม่ของผู้ชายจะเป็นคนดูแลให้ซะส่วนใหญ่เพราะผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่มีความรู้เรื่อง
ใช่
เครื่องประดับถูกไหม
แต่เผอิญตอนแม่เนี่ยนะไม่ได้จัดพิธีใหญ่โตไงต้องแอบแอบช่วงนั้น <laughs> แอบแล้วก็เราไปซื้อแหวนเองมั่นเองแต่งงานเองเล็กๆในบ้าน ออกสื่อไม่ได้
อ๋อสมัยก่อนนี่คือเมื่อ
เมื่อประมาณ40 ปีที่แล้ว
30-40 ปีที่แล้ว สมัยนั้นคุณพ่อการเอ็กซ์นี่คือเขาบอกว่าดังมากแล้วก็เลยสมัยนั้นการเป็นศิลปินไม่เหมือนสมัยนี้คือไม่
ดังมาก ต้องไม่ให้ใครรู้ห้ามมีแฟนคุณย่าก็บอกเอาจัดการให้แล้วก็เอาแต่ง
อ๋อ
เงียบๆคุณพ่อไม่รู้เรื่องคุณพ่อเล่นดนตรีอย่างเดียวตอนนั้น
นี่ไงผมบอกแล้วนี่ผมเลยโชคดีที่วันนี้ผมมีคุณแม่ซึ่งเป็นเน็ตไอดอลของชาวเกษตรสำราญด้วยผมก็เลยมีคุณแม่คอยจัดให้ไงผมบอกเลยว่าเนี่ยหลายๆคนชอบมาถามว่าแบบคุณแม่ชอบแซวเนี่ยคุณแม่เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยคิดดูคุณแม่เป็นคนจัดให้เองจัดกับมือ
จัดกับมือจัดทุกอย่างสร้อยแหวนข้อมือเขาไม่ใส่ตุ้มหูเจาะไงคะเขาใส่ตุ้มหูหนีบ
นี่
ใส่ตุ้มหูหนีบเนี่ยมันจะหลุดไงว่าเอาสร้อยข้อมือไปละกันอย่างนี้
อย่างนี้วันที่คุณแม่มาเลือกแหวนมั่นให้ครับอารมณ์ของการมาเลือกแหวนมั่นให้ลูกชายนี่เป็นยังไง
อ๋อ แม่ก็ต้องเลือกอย่างดีที่สุดเนาะถ้าลูกเรารักใครเราก็ต้องรักลูกสะใภ้ มากกว่าลูกเราเพราะเขาจะได้รักลูกเราถูกไหมคะ
อ๋อ
ดีใจมากได้ลูกสะใภ้ได้ลูกสาวฟรีๆอย่างนั้นก็ถอยให้แม่หนึ่งวง
เราดูแหวนมั่นเรารู้มีความรู้เกี่ยวกับแหวนมั่นแล้วเราถึงเวลากลับบ้านได้แล้ว
ไม่ดูก่อนมาไม่ให้เสียเพราะมายาก
อันนี้ใช่ไหมคะเห็นตะกี้เล็งตั้งแต่ตอนเรา ดูกันแล้วว่าคุณทำไซส์คุณโอไว้เรียบร้อย
ว้าย พอดีเลยอ่ะ
19 กะรัตประมาณ9กะรัตเม็ดกลางแต่ว่าล้อมเม็ดเล็กๆรวมกันก็เป็น10กะรัตอะค่ะทำเป็นงานดีไซน์ที่แบบให้ดูเหมือน yellow diamond
สวย
ครับ
เพราะปกติ yellow diamond เนี่ยจะแพงมากเป็นทรงแบบ cushion ก็คือเป็นกลมหัวมนนิดนึง
ครับ
ราคาอาจจะถูกกว่ากลมหน่อยแต่ว่าไซส์9ก็จะไม่ได้ถูกมากอะค่ะ
ไม่มีป้ายราคาบอกเพราะว่า ป้ายมันไม่พอศูนย์ไงศูนย์มันเยอะไปมันก็เลยป้ายเขียนไม่พอนะฮะ
บอกราคาเลยนะ
เท่าไหร่ครับด้วยไม่บอก
7 หลัก 7หลักไม่แพงหรอก
ครับ ครับ
โอ้ไม่ได้แล้วเจลเอ้ย4 ล้านอ่ะ
จิ๊บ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 
ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้พามาดูเบื้องหลังแหวนมั่นนะครับกับบุคคลที่อยู่เบื้องหลังแหวนมั่นนะครับนี่คุณแม่ฝากอะไรให้กับชาวเกษตรสำราญหน่อย
ค่ะคุณแม่ทั้งหลายก็ถ้ามีลูกชายใช่ไหมคะเราก็ต้องเตรียมหาให้ลูกอะเนาะอย่างนี้ก็อยู่ที่ความเหมาะสมว่า มันไม่ได้อยู่ที่ราคาจะเล็กจะใหญ่จะแพงอะไรมันอยู่ที่ใจมากกว่า
อย่างที่บอกว่าแบบเราอ่ะไม่รู้เรื่องเลยเรามีคุณแม่คอยเตรียมให้นะครับแล้วก็ดีใจที่แบบถ้าหลายๆคนได้ดูเนี่ยในวันนั้นเนี่ยคุณแม่เป็นคนบอกเองว่าแม่ตื่นเช้าแม่จะไปด้วยนะแม่จะไปแบบแม่จะไปที่รายการด้วยตอนโตขอแม่ก็ได้ไปด้วยอะไรเงี้ยมันเป็น moment ที่ดีมากแล้วผมก็แบบจำได้เลยขอบคุณที่ติดตามนะครับเกษียณสำราญนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับวันนี้วันเกิดแม่โอ๋ด้วยนะครับ
อ๋อ
นี่คือ2ปีแล้วมั้งที่เราทำเกษียณสำราญกันมานะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ
นี่ครับ แล้วก็อวยพรให้คุณแม่ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นคุณแม่ที่น่ารักของลูกๆของชาวเกษียณสำราญด้วยเป็นเน็ตไอดอล
เป็นเน็ตไอดอล
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ไว้เจอกันคราวหน้านะครับผมกับแม่โอ๋ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ